สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมในช่องตี๋ปืนใหญ่นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมมีทำคลิปไว้คลิปหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงมาคลิปนั้นเนี่ยพูดถึง บูกาโย่ ซาก้าที่โดนนำไปเปรียบเทียบกับนักเตะคนอื่น แล้วก็มาด้อยค่า น้องเขานะครับ ผมมองว่ามันไม่ยุติธรรมกับบูกาโย่ ซาก้าเลย คือถ้าเรา รักใครครับเชียร์คนไหนเราก็ ชมคนนั้นอย่างเดียวดีกว่าครับ อย่าไปพาดพิงถึงบุคคลอื่นๆ ผมเห็นในโลกโซเชียลก็ยังมี ทะเลาะกันนะครับ ใครเก่งกว่าใคร ใครดีกว่าใครนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่า พอเรามาเห็นเนี่ย พอเราชอบใครนะ เรารักใครเราก็ปกป้องคนคนนั้นนะครับ ก็ ผมขอพูด ถึงผลงานของ บูกาโย่ ซาก้านะครับ สถิติที่ผ่านมาแล้วกัน บูกาโย่ ซาก้าเนี่ยเป็น นักเตะในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลนะครับ ขึ้นมาชุดใหญ่ ในปี 2019 ถึง 2020 น้องช่วงนั้นอายุประมาณสัก 18 ปีนะครับ แต่ตอนเริ่มเล่นเนี่ยเล่นเป็น แบ็กซ้าย แล้วก็ ขยับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งขวา ในปี 2020 ถึง 2021 เนี่ย น้องทำไปทั้งหมด 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ ในปี 2021 ถึง 2022 เนี่ย น้องทำไป 12 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ ในปี 2022 ถึง 2023 เนี่ย น้องทำไป 15 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ครับและในปีที่ผ่านมาเนี่ย 2023 ถึง 2024 เนี่ย ทำไปทั้งสิ้น 20 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ โดยรวมในสีเสื้ออาร์เซนอลเนี่ย มีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งหมด 107 ลูกนะครับ แบ่งเป็น 60 ประตู แล้วก็ 47 แอสซิสต์ แล้วก็ในเว็บ ข้อมูลของทางเว็บ Transfer Market เนี่ย ที่เขาทำการประเมินราคาของนักเตะทั่วโลกครับ เขาประเมินไว้ 140 ล้านปอนด์สำหรับ บูกาโย่ ซาก้า มากที่สุดในตำแหน่ง ปีกขวาณปัจจุบันเลย ในความคิดผมเนี่ย ขนาดนี้ยังไม่ดีพอนะครับ น้องเพิ่งจะ 23 ปีนะครับ แต่ การยืนระยะนะครับ แล้วก็ ด้วยสิ่งที่ผ่านๆมานะครับ ผมว่าแค่นี้ก็สำหรับเด็กคนหนึ่งนี่ถือว่าดีมากแล้ว ก็ เข้าเรื่องของ คลิปนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ที่ผมจะพูดถึงเนี่ย ก็เป็น เกี่ยวกับ ผมเรียกว่าความสมดุลแล้วกันนะครับ คือธรรมดาเนี่ยเราจะเห็น สามเหลี่ยมด้านขวานะครับที่พวกเราพูดกันนะครับ สามเหลี่ยมด้านขวาเนี่ยก็คือมี โอเดการ์ด ซาก้า แล้วก็เบนไวท์ เมื่อย้อนไปปี 2023 ถึง 2024 เนี่ย มันจะมีสามเหลี่ยมด้านซ้ายอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆลอง วิเคราะห์ดูนะครับ ก็จะมีมาร์ติเนลลี่ กานิชาก้า แล้วก็ซินเชนโกนะครับ ปีนั้นเนี่ย มาร์ติเนลลี่เนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ 15 ประตูกับ 5 แอสซิสต์นะครับ แล้วก็ กานิชาก้าเนี่ย 9 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมครับ กานิชาก้าเนี่ย เป็นความ สมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับ นะครับ ปีนั้นเนี่ย 7 แอสซิสต์เนี่ยเท่ากับโอเดการ์ดเลยนะครับ คือซาก้าเนี่ยไม่ได้ รับดีอย่างเดียวนะครับ ซาก้าเนี่ยมี ความสามารถในการจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย แทงทะลุตัดลาย หรือไม่ก็ยกบอลเนี่ยข้าม แนวรับคู่แข่งทำให้มาร์ตี้เนี่ย หลุดเข้าไปนะครับ มีความอันตรายมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นได้นะครับ 2 ปีที่แล้วเนี่ย มาร์ติเนลลี่เนี่ย อายุ 21 ปีตอนนั้นนะครับ คือการดวล 1-1 กับกองหลังคู่แข่งเนี่ย น่ากลัวมากครับ น้องจะเป็นนักเตะสไตล์ที่ เลี้ยงบอลถึงเส้นหลัง แล้วก็ตัด แถวแนวเส้นหลังเลยนะครับ ของ ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ ทั้งยิงนะครับ ทั้งจ่ายตัดเข้ากลางนะครับ สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้เยอะมากครับ คือดวลเดี่ยวกับกองหลังคู่แข่งเนี่ยสบายเลยนะครับ เพราะว่า ผมมองว่า คือถ้ามันมีการเสียบอลเนี่ย น้องก็ไม่ได้กลัวมาก เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมีทั้งกานิชาก้า มีทั้งซินเชนโก้นะครับ คือถ้าหลุดมาจากน้องเนี่ย คนที่เข้าไปตัดบอลคนแรกเนี่ย ก็เป็นกานิชาก้าเลย นะครับ แล้วก็มีส่วนทำให้ซินเชนโก้เนี่ยเล่นดีด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าซินเชนโก้หลุดตำแหน่งเนี่ย คนที่เข้าไปช่วยซ้อนตำแหน่งเนี่ย ก็คือกรานิชาก้าเหมือนกัน บางทีลงไป ยืนแบ็กซ้ายแทนด้วยซ้ำ นะครับ ทำให้มันเกิดความสมดุลนะครับ ในฝั่งซ้ายของอาร์เซนอล ทีนี้เนี่ย พอมาปีที่แล้วนะครับ ก็ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับมันก็เหมือนโลกของฟุตบอลนะครับกรานิตชาก้าเนี่ยย้ายไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แล้วก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย เป็นแชมป์ไร้พ่ายนะครับในบุนเดสลีกา แล้วอาร์เตต้าก็ นำ ไคฮาแวร์ตซ์เข้ามานะครับ มาเล่นในตำแหน่งที่กรานิตชาก้าเนี่ยครับเล่น แต่พอผมมามองรูปแบบดีๆเนี่ย คือไคฮาแวร์ตซ์เนี่ยเป็น ศูนย์หน้ามาตลอดหรือเป็น กองหน้าตัวต่ำนะครับ เป็นตำแหน่งที่นักเตะเคยเล่นนะครับแต่ที่มาเล่นเป็นแบบ box to box เลยเนี่ย ไคฮาแวร์ตเนี่ยแทบจะไม่ได้เคยเล่นนะครับ บวกกับ การที่มาเล่นตำแหน่งตรงนี้ต้องมีเกมรับช่วยด้วย ถ้าเพื่อนๆมองดูนะครับ ฝั่งซ้ายของเราเนี่ยจะไม่มีตัวรับที่เป็นอาชีพเลยนะครับ มาร์ติเนลลี่ ไคฮาแวร์ตซ์ ซินเชนโกเพราะเนี่ยพอ ครึ่งฤดูกาลแรกผ่านไปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ภาระเนี่ย จะตกไปอยู่ที่ซินเชนโกหนักมากครับคือ ซินเชนโกเนี่ยก็ไม่ใช่แบ็กซ้ายอาชีพอยู่แล้วครับแล้วต้องมา พอเสียบอลตัดบอลเนี่ย ฮาแวร์ตซ์เนี่ยก็ไม่ได้ชะลอเกมได้แบบเท่าที่กรานิตชาก้าทำ นะครับบอลก็จะมาถึงซินเชนโกเลยครับแล้ว เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ รับจ๋านะครับไม่ใช่แบ็กซ้ายอาชีพการหลุดหรือ พอโดนคู่แข่งตัดเนี่ย ก็ทำให้หลุดเลยนะครับมีโอกาสที่จะเสียประตูเยอะมาก นะครับ แล้วก็ความสมดุลน่ะมันขาดหาย พอลุกไม่ได้แล้วก็มาร์ติเนลลี่เนี่ย พอจะ จ่ายบอลมาถึงเขาเนี่ย จะกระชากไปก็กลัวครับ กลัวว่าถ้าตัดบอลเสียไปแล้วเนี่ยบอลจะหลุดไป ถึงหน้าปากประตูเลย ครับทำให้พอเวลาไคฮาแวร์ตซ์ จ่ายบอลไปให้ มาร์ติเนลลี่เนี่ย เป็นส่วนใหญ่ที่ มาร์ติเนลลี่ก็จ่ายคืนหลัง คือกลายเป็นว่าการลิงก์กันนะมันน้อย แล้ว เราจะเห็นได้เลยว่าซินเชนโก้เนี่ยจะยืนอยู่แค่ครึ่งสนาม นะครับ พอมาร์ตี้ขึ้นไปจะกระชากขึ้นไปเนี่ยช่องระยะห่างกับ ตัวรุกฝั่งซ้ายกับแบ็กซ้ายเนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะซินเชนโก้ก็กลัวหลุดด้วยเพราะว่าไม่มีคนมาช่วยซ้อนเหมือนที่กรานิตชาก้าเคยทำ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นตัวรุกทั้งหมดเลย ผมอะมองว่า พอมันผ่านฤดูกาล 2023 พอมัน ผ่าน 2022 มาเนี่ยเข้า 2023 เนี่ยอาร์เตต้าคงจะมองว่า อยากจะหาคนมา อีกคนนึงมาช่วยในเกมรุกนะครับเพราะว่า จบฤดูกาลนั้นเนี่ยเราจบที่2แล้วฤดูกาลถัดมาเนี่ยน่าจะเจอคู่แข่งที่ตั้งรับลึกมากขึ้นอยากจะหาคนมาช่วย เจซุสเนี่ย ถ่างกองหลังออก เพราะว่าไคฮาแวร์ตเนี่ย การเล่นกับไม่มีบอลเนี่ยหรือดึงตัวประกบคู่แข่งเนี่ยเขาจะทำได้ดีมากในจังหวะแบบนี้นะครับ เหมือนจะยืน shape เป็น 4-1-4-1 เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้ ดีแคนไลท์เข้ามานะครับที่ เพื่อนๆพูดกันว่าไลท์รับจบเนี่ยครับก็คือกะว่าให้ไลท์ปักเบอร์6ไปเลยนะครับ 4-1-4-1 นะครับ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่า กลายเป็นว่าตัวรับเนี่ยเรามีอยู่แค่4คนไม่ใช่5คน เพราะต้องมองว่าซินเชนโก้เนี่ยเขาจะถนัดเล่น invert ไม่ได้ถนัดรับจ๋า พอเราเหลือตัวรับแค่4คนก็คือ กาเบรียลมากันเยส ซาลิบาไว้ดีแคนไลท์เนี่ย มันทำให้ตัวรับในทีมเนี่ยมันน้อยลงเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราไม่มีการอิชาก้าแล้วนะครับทีนี้ ก็จะ ซินเชนโก้ รับซ้ายคนเดียวเลยนะครับเพราะว่าไคฮาเวตเนี่ย skill เกมรับเนี่ย เขาแทบไม่ค่อยได้เล่นเป็นตัวตัดเกมเลยด้วยซ้ำ นะครับก็เลยพอเห็นครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ย อาร์เตต้าก็มองเห็นแล้วว่า มันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ นะครับ เราจะเห็นช่วงฤดูกาลหลังเนี่ยหลังจากที่ กลับมาจากพักร้อนที่ดูไบเนี่ย อาร์เตต้าก็ให้ไคฮาเวตขึ้นไปยืนหน้าเลยแล้วตัวเบอร์8ที่ฮาเวตเคยยืนเนี่ยเอาดีแคนไลท์มายืนแทน แล้วก็ เบอร์6เนี่ย ให้จอร์จินโญ่ลงคุมแดนกลาง ทางซ้ายแบ็กซ้ายก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าเริ่ม เห็นแล้วว่ามันกลายเป็นจุดอ่อนของทีม คนที่ลงมาแทนคนแรกก็เป็น คิวิออนะครับคือจริงๆคิวิออก็ไม่ใช่แบ็กซ้ายแต่เป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็คือเล่นเท้าซ้ายได้ นะครับแต่คือ คิวิออเนี่ยไม่ได้เร็วมากนะครับแต่เรื่อง ลูกเกมรับอะไรเนี่ยมีนะเพราะว่าเล่นเป็นเซนเตอร์มาก่อน พอฤดูกาลหลังเนี่ยก็มีผลงานดีขึ้น แต่การ ลิงก์กับฝั่งซ้ายเนี่ย หรือมาร์ตี้เนี่ยก็ยังน้อยลงทำให้มาร์ตี้เนี่ย ก็โดน drop ไปเป็นตัวสำรองแล้วก็ให้เรนัลโดทอสซาลงมา แต่ถึงทอสซาจะลงมานะครับ คือมีส่วนร่วมกับประตูเยอะก็จริงแต่ว่า Impact ทางฝั่งซ้ายเนี่ย ก็ยังน้อยลงอยู่ ก็คือปั่นป่วนทางซ้ายได้น้อยแต่ ข้อดีของทอสซาเนี่ยคือ นำตัวเองไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็ทำประตูให้กับทีมได้เยอะนะครับ คือเอาไว้ง่ายเนี่ย ถ้าได้จบสกอร์เนี่ยความคมเนี่ย ทอสซาเนี่ย น่าจะดีที่สุดในทีมด้วยณเวลานั้นครับ ทีนี้ผมก็มองว่า อาร์เตต้าเนี่ย ก็เห็นแล้วนะครับ ก็เห็นแล้วว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราไปหนักทางขวานะครับทางขวาแบบเป็นส่วนใหญ่มาก ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมาร์ติเนลลี่ยิงไป6ประตูกับ5แอสซิสต์นะครับ จากที่เรามองว่าปีก่อนเนี่ย15ประตูกับ5แอสซิสต์เนี่ยพอมาปีที่แล้วเนี่ยน้องจะต้องพัฒนาขึ้นอีก นะครับ แต่พอมัน สมดุลทางฝั่งซ้ายมันเสียไปเนี่ย มาร์ติเนลลี่ก็ต้องปรับตัวด้วยนะครับคือจะไปเล่นลุกเต็มแบบปีที่แล้วเนี่ยแต่พอโดนตัดบอลแล้วมันเสียเนี่ย ผมว่าน้องก็ไม่กล้าด้วยนะครับก็เล่นแบบ play safe นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบ็กซ้ายเยอะด้วยพอคิวิออ พอ เจอนัดที่เจอบาเยิร์นอ่ะผมว่าเราเห็นได้ชัดเลรอยซาเน่เนี่ยคือพอคิวิออไม่มีความเร็วเนี่ยไปเจอกับ ปีกฝั่งตรงข้ามเนี่ย ที่มีความเร็วมากๆเนี่ย เขาก็เอาไม่อยู่เพราะว่าการยืนเป็นเซนเตอร์เนี่ยมันใช้การดักจังหวะการดักสกัดซะเป็นส่วนใหญ่ พออาร์เตต้ามองว่า ต้องลองเปลี่ยนนิดนึงนะครับก็เอาโทมิยาสึ ลงมาเล่นแบ็กซ้าย คือใน3คนเนี่ยผมมองว่าโทมิยาสึเนี่ยดูจะ สมดุลมากที่สุดแต่ ก็ โทมิยาสึเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยนะครับ พอลงมายืนก็ ทำให้ฝั่งซ้ายเริ่มสมดุลแต่โทมิยาสึก็มันจะมีปัญหาเรื่องของเกมลุก คือก็ไม่ใช่เป็นแบ็คที่ลุกจ๋าแต่ว่า ถ้าเรื่องเกมรับเนี่ย รับจบเหมือนกันนะครับคือจะไม่มีปัญหาเรื่องเกมรับแต่ เรื่องลิงก์เกมบุกหรือขึ้น ไปช่วย ปีกซ้ายเนี่ยก็จะน้อยครับ เราก็จะเห็นทั้งคิวิออทั้งโทมิยาสึเนี่ยอยู่ประมาณ เส้นครึ่งสนามนะครับไม่ได้ขึ้นไปมากกว่านี้ ก็คือไม่ได้มีส่วนร่วมกับเกมลุกมากเท่าไหร่ นะครับ พออาร์เตต้ามองว่า ปัญหาเนี่ยทางซ้ายเนี่ย ค่อนข้างจะหนัก เราก็เลยได้เห็น ซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ สิ่งที่เสริมเลยคือซ้ายทั้งหมดผมมองว่าซ้ายทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่คาราฟิโอลี่ เมริโน แล้วก็สเตอร์ลิง พอมาฤดูกาลนี้ เกมแรกที่เราได้เห็นคาราฟิลลี่เนี่ย คือลูกยิงลูกนั้นน่ะสวยจริงนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆมองดูคือ พอมาร์ตี้เนี่ย ไปถึงเส้นหลังแล้วตบมาเนี่ย ลูกนั้นเนี่ย คาราฟิลลี่ยืนห่างจาก กรอบเขตโทษเนี่ยลูกนั้นที่ยิงประมาณ25หลา คือเพื่อนๆจะเห็นไหมว่า พอเป็นแบ็คที่เคยเป็นแบ็คอาชีพจริงๆที่เขาบุกได้เนี่ย คือความ มีเชื่อมเกมกันครับคือระยะห่างจาก แบ็คซ้ายแล้วก็ตัวรุกฝั่งซ้ายเนี่ย ไม่เยอะมากนะครับ คือถ้า มาร์ติเนลลี่เสียบอลเนี่ย คาราฟิลลี่พร้อมตัด ผมก็เลยมองว่าปีที่แล้วเนี่ย มาร์ติเนลลี่ก็ไม่ได้ drop มากหรอกแต่ เพื่อนรอบข้างที่เล่นด้วยเนี่ย พอมันเปลี่ยนใหม่แล้วก็ ช่วยเขาได้ไม่เต็มที่เนี่ยก็ทำให้ น้องไม่กล้าเล่น นะครับแต่ความสามารถน้องยังมีเหมือนเดิมเราจะเห็นได้ ในที่เราได้เริ่มฤดูกาลใหม่มาเนี่ย ตอนนี้2ประตูกับอีก2แอสซิสต์นะครับแล้ว ลูกที่ มาร์ติเนลลี่ยิงได้เนี่ยก็จะเหมือนในปีช่วงที่พีคเลยนะครับพาตัวเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วเห็นไหม นะครับลูกที่ ทิมเบอร์จ่ายเข้ามาเนี่ย แล้วมาร์ติเนลลี่เนี่ยเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วนะครับลูกนั้นก็ได้ยิงเข้าไปง่ายๆเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมีคนช่วยซ้อนขึ้นมาแล้ว ก็เลยหุบตำแหน่งเข้าตัวเองมาอยู่ในกรอบเขตโทษนะครับก็ช่วยเพิ่ม ความอันตรายในเกมรุกนะครับว่ามีคนมาช่วยเนี่ย เข้าไปยิงเพิ่มจากที่ปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้ว มาร์ติเนลลี่จะอยู่ในชิดเส้นอย่างเดียว นะครับไม่มีคนแทงลายไม่มีคนแทงบอลทะลุแนวหลังไม่มีใครโยนบอลข้ามกองหลังมาให้ นะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็คือเมริโน่ที่เข้ามาเนี่ย ผมว่าตอนนี้พอดีมัน คือตอนแรกเนี่ย พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็เกิดปัญหาการบาดเจ็บอย่างที่เพื่อนๆเห็น แต่เดี๋ยวผมมองว่า มันจะเป็นสามเหลี่ยมประมาณ มาร์ติเนลลี่ เมริโน่ แล้วก็คาราฟิโอลี่ นะครับ เนี่ยผมมองว่าเป็นโปรเจกต์ในปีนี้ที่อาร์เตต้า จะสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนี้ฝั่งขวาเราเนี่ยดีอยู่แล้ว นะครับก็คือ เบนไวท์ ซาก้า แล้วก็โอเดกาดแล้วก็ยังมีทิมเบอร์เข้ามาช่วยอีกคนนึง นะครับปีนี้ที่เราได้เห็นทิมเบอร์เนี่ย โอ้โหดีมากๆนะครับ ดีจนขนาดว่า เบนไวท์เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยเป็นแบ็คขวา นะครับ ที่ดีที่สุด ที่เขา จัดอยู่ในทีม ยอดเยี่ยมนะครับก็ให้เบนไวท์ พอเราเห็นฟอร์มของทิมเบอร์แล้วเนี่ย ผมเบียดเบนไวท์สบายเลยนะครับ คือทั้งรุกทั้งรับ ความคล่องตัว แล้วก็ การเข้าบอลที่เด็ดขาด ผมว่าปีนี้ ถ้าเราไม่มีนักเตะเจ็บเลยนะ ทีมจะ smooth นะครับสมดุลแล้วก็ น่าจะเบียดเบียด ไปถึงปลายฤดูกาลเลยเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ เพราะว่า อาร์เตต้าเนี่ยมองเห็นแล้วว่าฝั่งซ้ายของปีที่แล้วเนี่ย เรามีปัญหามาก แต่ต้องรอจูนอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเมริโน่เนี่ยเพิ่งลงมาผมก็ยังมองว่า ตอนนี้เริ่มปรับจังหวะ กับ ฟุตบอลอังกฤษอีกครั้งนะเพราะว่า เมริโน่เคยมาอยู่กับนิวคาสเซิลน่ะแต่ว่าหลายปีแล้วนะครับแล้วก็กลับไปเล่นที่สเปน แล้วก็คาราฟิลลี่ก็เพิ่งจะลงเต็มเกมได้ 2-3 เกมครับก็ต้องรอปรับตัวสักนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าไม่ประมาณสัก อีก 4-5 เกมเนี่ย เราน่าจะเริ่มได้เห็น pattern แบบเต็มระบบ นะครับว่าทางซ้ายเนี่ย เราน่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ทำให้มีความอันตราย ในฝั่งของเมริโน่เนี่ย ก็จะมีทั้งเกมรับด้วยเพราะว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ จากที่ผมได้เห็นเนี่ยตัดบอลก็ เด็ดขาด แล้วก็มีลูก แทงทะลุแนวรับคู่แข่งครับ ก็คือเล่นคล้ายๆกรานิตชาก้าเลยครับ เล่นคล้ายๆกรานิตชาก้าเลย ปีนี้น่าจะเสถียรมากกว่าเดิมแล้วก็จะทำให้มาร์ติเนลลี่เนี่ยผมว่าปีนี้ เราจะได้เห็นฟอร์มที่ดีของน้องอีกครั้งนะครับ อาจจะมีประตูเนี่ยมากกว่า15ประตูด้วยซ้ำ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ขอบคุณครับ